เอ็น ไอ เอ ร่วมกับฟอร์ดประเทศไทย ขอเชิญชวนชาวอาชีวศึกษาทั่วประเทศ มาร่วมกันสร้างไอเดียเปลี่ยนโลก กับการแข่งขันค้นหาสุดยอดนวัตกรผู้มีไอเดียนวัตกรรมพลังบวก Ford Innovator Scholarship สองพันยี่สิบสอง ในหัวข้อการแข่งขันออกแบบนวัตกรรมพลังบวกเพื่อรับมือสภาวะโลกรวน เชื่อมโยงชุมชนเพื่อโลกที่น่าอยู่ ชิงทุนการศึกษารวม แปดแสนสี่หมื่น บาท โดยเปิดรับโครงงานตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ กันยายนนี้ สามารถสมัครเข้าร่วมแข่งขันได้ สอง วิธี โดยสมัครและอัปโหลดโครงงานนวัตกรรมผ่าน Google Form หรือสมัครและส่งโครงงานนวัตกรรมทางไปรษณีย์ สอบถามเพิ่มเติมและติดตามรายละเอียดได้ที่ เบอร์โทร อีเมล Facebook ที่แนบไว้ให้ได้เลย ชาวอาชีวะรุ่นใหม่ไฟแรงพลาดไม่ได้แล้วนะ รีบสมัครกันเลย